ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองนายกภูมิธรรมพร้อมอดีตนายกทักษิณเดินทางถึงนราธิวาสพบปะประชาชนแลกเปลี่ยนมุมมองการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนราธิวาสแม้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนเครื่องจะลงจะมีเหตุระเบิดรถยนต์เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าสนามบินนราธิวาสแต่ไม่กระทบต่อการเดินทางของคณะและเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะโดยภายในท่าอากาศยานนราธิวาสมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบต.ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงประชาชนรอต้อนรับโดยการเดินทางมายังจังหวัดชายแดนภาคใต้ของอดีตนายกทักษิณถือเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปีหลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบตั้งแต่ปี 2547 ค่ะจากนั้นค่ะคณะเดินทางมายังวัดประชุมชนธาราอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสมีประชาชนร้อยการต้อนรับพร้อมมอบกุหลาบแดงให้แก่นายทักษิณจำนวนมากโดยมีนายกรีธาแดงดีประธานคณะขับเคลื่อนการพูดคุยสันติสุขระดับพื้นที่หรือคพท.จังหวัดนราธิวาสได้ยื่นหนังสือเรื่องการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สะสมมาอย่างยาวนาน 21 ปีต่อนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนางธิดาวันลักษณ์ประธานชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ได้ยื่นหนังสือต่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรื่องการแก้ปัญหาความปลอดภัยครูในพื้นที่ก่อนคณะจะเข้านมัสการพระธรรมวชรจริยาจารย์เจ้าอาวาสวัดประชุมชนธาราและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 และพบปะผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและเครือข่ายชาวไทยพุทธประชาชนชาวไทยพุทธเพื่อหารือแนวทางการพัฒนาพื้นที่ค่ะด้านนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนได้กล่าวค่ะว่า ในฐานะของที่ปรึกษาประธานอาเซียน มีความตั้งใจในการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในครั้งนี้ ที่จะเกิดประโยชน์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่ที่เป็นเรื่องสำคัญ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดการหาแนวทางร่วมกัน คือสิ่งสำคัญและตนยังเชื่อว่า การหาทางออกในการแก้ไขปัญหา คือทุกฝ่ายต้องพร้อมหันหน้าเข้าหากันเพื่อพูดคุยกัน เพราะการพูดคุยคือแนวทางที่ถูกต้อง และการลงพื้นที่ครั้งนี้ เพื่อมารับรู้การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อนำไปสู่รัฐบาล เป็นจุดเริ่มต้นและนิมิตหมายที่ดี ที่จะทำให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่สันติสุขนอกจากนี้ค่ะยังได้กล่าวชื่นชมกันอยู่ร่วมกันของพี่น้องชาวไทยพุทธและมุสลิมในพื้นที่ และให้รักษาสิ่งเหล่านี้ให้คงอยู่ การนับถือศาสนาเป็นสิทธิส่วนบุคคล และถือเป็นกติกาของสังคม และทุกศาสนาสอนให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ จากนั้นจึงได้เดินทางไปยังโรงเรียนสัมพันธ์พัฒนาวิทยา อำเภอเจาะไอร้อง พบปะผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำศาสนา ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น หารือแนวทางการพัฒนาด้านการศึกษาของประชาชนในพื้นที่ค่ะทั้งนี้การลงพื้นที่ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นการมารับทราบประเด็นต่างๆ เพื่อได้นำไปขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในระดับอาเซียน ในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียน ซึ่งมีมาเลเซียเป็นนกลไกสำคัญ ในการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th